สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
เย้ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Series เรื่อง Word of Honor นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า
Word of Honor เย
อีพี
้
เย่
ที่
สิบห้า
สิบห้า
โอ้
เย้
จริงครับ
ครบห้าในรอบไม่รู้
โอ้หลาย อี พีมาก
หลายมากน้องๆบางคนอาจจะงงไปแล้วว่าอุ้ยช่องนี้มีกันถึงห้าคนเหรอคะ
จริง
ใช่
จริงค่ะมีห้าคนนะคะ
ตกใจเวอร์อะไรอย่างนี้
จริงน้องอาจจะแบบ เอ๊ะอีนี่คือใครอะไรอย่างเงี้ย
เตยหายไกลจริงแต่ไม่ต้องห่วงไม่เตยไปตามดู
หายไปนานมากทุกคน ไปตามดูมา
จริง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ดูที่ไหน
จ้า WatchWhy Channel
เก่งมากก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
ใช่ครับ
จริง
สิบสี่จบครั้งมาก
ผม จริงกับการที่จะมา
อืม
การรวมตัวกันโดยนัดหมายนั้น
ชุมนุมนั้นจริง
หมา
อี พีแล้วฉัน
ปลาต่อเตอร์ได้กินหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลยชุมนุมจะล่มอยู่แล้ว
ชุมนุมหน่อย
โต๊ะจีน
แตกหมดแล้วกลัวแตกหมดแล้ว
มากลางครัว ผัดผัดข้าวผัดเกอร์แล้วนะ
ยังไม่
เออ
กลัวการชุมนุมจะไม่ได้
ได้เสิร์ฟเลยนะ
เวอร์มากปลาเต่าเต้ยกับอี
เสิร์ฟเนี่ย
คือปลาต่อเตอร์อาจจะได้กินแต่ว่า
เหล้าแตกหมดแล้ว
อาหารของหวานไม่ได้เสิร์ฟแน่นอนค่ะ
จริง
เพราะว่าเหล้าไหไหเหล้า
อืม
เหล้าหายแตก
แตกไปหมดแล้ว
เราเราหายใหญ่มากเสียดายไม่ไหวทุก
จริง
จริง
เป็นแผงเลยค่ะ
คน
จริง
นั่นแหละทุกคนก็อยากรู้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
จริง เนาะ
อยากให้เขาดีกันเร็ว
ผม ถูกต้องไปดูกันดีกว่า
ครับ
แต่ว่าก่อนจะไปดูอย่าลืม
ๆจริง
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยค่
แชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคร
ฝาก
ครับ
ะ
ด้วยจ้
ับ
ผม แล้วก็ฝาก
า
Membership ด้วยนะครับแล้ว
ขอบคุณคร
ฝากด้วยค่
ับ
ก็ตามดูกันได้ใน Facebook นะจ๊
ะ ใช่แล
เย
ะ
้ว
้
ไปกันเถอะจ้า
ขอบคุณยกหูด้วยค่ะ
ทุกคนจบ
จบไปแล้ว
จบไปแล้ว
อย่าลืมตามดูกันได้ใน Facebook
Facebook
ได้อย่างเงี้ย
ทุกคนเป็นหมาแบบหมาหงอยอะแล้วมา
ยังอยู่ที่ลานกิจกรรมดัน
ทุกคนเป็น
ถ้าเกิดว่าฉันเป็น
เอาจริงๆทั้งอี พี อยู่ตรงนั้นหมดเลย
ถ้าเกิดว่าฉันเป็นโต๊ะจีนที่ดิวมา จะเสิร์ฟตอนไหนอะครับผม
กับข้าวเน่าแล้วเออ
จริง คืออุ่น
จะเสิร์ฟตอนไหนอะครับ
กูนั่งแดกเองแล้วอะ
อุ่นปลาเต่าเต้ยสามรอบแล้วยังไม่ได้เสิร์ฟเลยอะ
มึง กระเพาะปลาน้ำแห้งแล้วนะ อุ่นอุ่นรออุ่นรอเสิร์ฟน้ำแห้งแล้วนะ
จริง อุ่นจนแห้งแล้วอะ
ใช่
กูไม่แดกแล้ว
เหิดหนึ่ง
น้ำเหือดละ
เออ
ถ้ามันจบจบไป
คือต้าเกิดคงย้อนคิดว่ากูไม่น่าหาทำเลยอะจัดอีงานชม
ไม่น่ารวมตัวเลยอะ
จริง
ชุมนุมเนี่ยเพราะสุดท้ายคือพลิกไปพลิก
สวย เออ
เกมพลิกแบบพลิกแบบไม่ไหวแล้วอะ
พลิกแบบ
ทุกทุก
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย
ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋า
แบบเทกระเป๋า
พลิกล็อกกันอย่างเงี้ยฉันเสียจนเต็มเป๋า
แล้วกันอย่างเงี้ยอย่าจนเปล่า
เอาจบเพลงเลยป่ะ
งงมากไม่จบเลยลิขสิทธิ์
เดี๋ยวไว้คลิปต่อไป
คือแบบพลิกเยอะมากทุกคนคือมันสลับกันว่าเขาเรียกว่าอะไรทุกคนเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยหรอกปะ
ใช
ใช่
สมมติว่า A เล่า
่
A ก็จะบอกว่า B เฮี้ยไง
บีไลท์
พอ B เล่าปุ๊บ E A ก็ไม่ใช่คนดีแล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ย
ใช่
มันก็คือเหมือนมาโต้วาทีอะมึงวันเนี้ย่
ใช อยู่ที่ว่าใครจะดีเบตมีแบบมันสมองมากกว่ากัน
ต่าง
จริง
จะ
จริง
คนต่าง
มึงก็คือเครียด
สามารถควบคุมมวล
มัน
มากกู
รวม
อยู่ที่ว่าจะเอาอะไรมา
บอกแล้วว่า
support ความคิดความ
ความเจ็บปวดมาแชร์เออ
ความเห็นของตัวเองให้มันดูสมเหตุสมผล
กูบอกแล้วเครียด
เอาแค่ดูใน
จริง
อี พี นี้ก็คือ งงแล้วว่าสรุป เกาดีเกาไม่ดีเกาดีเกาไม่ดีเกาดีเกาไม่ดีอยู่อย่างงี้
จริงทุกคนเป็นอย่างนี้มานานแล้วงงไม่ไหวแล้วเนี่ย
งง
ก็บอกแล้ว
เกาเองก็งง
เกาเองก็งงว่าอ้าวกูทำอะไรอยู่วะตอนเนี้ย
เกาเองสรุปว่าเกาเองก็งงว่าอ้าวกูทำ
กาบอกไม่น่าเลยกู
เออไม่น่าเลย
กูทำลายเขาหรอหรือยังไงเกาบอกเกาพลิกลิ้นไม่ไหวแล้วตอนนี้คือเกาช่วยตัว
จริง
อืม
เองไม่ได้แล้วอะ
จริง
คือกูแทบไม่ตายแล้วนะเอามีดเฉือนนิ้วแล้วนะ
กูชอบ
ยังไม่สู้เลย
มึงแต่กูชอบตรงที่เขาหว่านล้อมทุกคนจนทุกคนแบบว่า
ใช่
อืม
เฉือนแล้วนะ
จะมาร่วมด้วยแล้วอ่ะ
เฉือนนิ้วแล้วนะเย็บแผลเลยอะมึงเย็บแผลแล้วไม่
ยกเว้นยาจก
อุ้ย
ยาจกโดนบังคับ
เอาแล้วอะ
เหลืออีกหลายพักอยู่ที่แบบ
เออ
เออ
อี
ยังลังเล
อีหวังก็ดูเป็นคนแบบก็เหมาะกันเออมึงอยู่ด้วยกันไป
เออ
ก็หยิบก็หยิบโยง
คือตอนแรกไม่ได้กะจะกรีดแต่โดนแล้ว
กับกอกหนึ่งทั้งสองคน
งงว่า
งงหนึ่ง
แบบอาอา
คนแรกเลย
อาศัยอาศัยอยู่ใกล้
ใช่โดนดึงโดนดึงมือมาก่อน
อาศัยอยู่ใกล้
เปิดเลย
อ่ะ
อาศัยอยู่ใกล้
เปิดเลย
ไป
มันเคยป่ะแบบว่าตอน
มึงก่อนอะ
ไม่ใช่แบบตอนครูว่าอ่ะข้อนี้ใครตอบแล้วยกมือเพื่อนอ่ะ
เออเออแกงหนึ่ง
อีไวเลยค่ะอีไวค่ะอีไวไม่รู้
เออ เออ
เออขนาดที่กูยังหลับอยู่นะ
อะไรอย่างนั้น
เออไอ้วะว่าสุพนัทครับสุพนัทตอบได้
ชอบมากนางก็ออกตัวว่าเดี๋ยวจะไปบวชนะเออเราจะไม่ยุ่ง
อืม
เออ
กับวงการนี้แล้ว
มึงทำไมพล็อตมันแบบ
มือพอดมันมามาก
ฮอตลาบานมากๆเลย
โอ๊ยฮอตเลิศ
ไม่ว่าจะจีนจะไทยเออวัฒนธรรม
เออบวช
ฮอตนี้มัน
เหมือนกัน
จะอยู่ใต้
แก้มันแบบ
จะไปบวช
ร่มกาสาวพัก
ใช
ลมการสอ่หักหนึ่ง
ได้วงการสงฆ์อืม
แบบแครอทงงแล้วอะ
อืม
แครอทงง
จริงแครอทบอกว่ากูอีกแล้วสินะอย่างเงี้ย
จริง
จริงแต่ว่าจริงๆแล้วแบบ อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่ต้องตั้งใจดูมากๆเลย นะเพราะว่า
too much อยู่
คือเพราะว่ามันแบบเนื้อหามันหนักมากเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบไปลิงก์กับแบบเหตุการณ์หลัง
หนักจริง
อื่น
จากนี้อีกเยอะมากเพราะว่าคือมันจะต้องให้เขาเข้าใจว่าแบบว่าทำไมมันยังถึงเกิดถึงการชิบหายของการแบบแบบว่าแย่งหรือดีเจครั้งนี้เพราะว่าตอนนี้มันคือมันเริ่มจะปะทุแล้วทุกคนคือด้วยความ
เออ
หรือลีเจีย
ว่าทุกคนยังจำได้ไหมคือมันเคยแบบเป็นพรรคที่แบบว่าแบบมีความสุขกันมาตลอดแบบแยกกั่นคนละถือคนละอันหนึ่งอันนะ
ใช
อืม
จุบจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนฝากเหมือนไปฝากของที่ธนาคารแล้วก็ฝากของที่สำคัญเอาไว้แต่ว่าตอนนี้ธนาคารเปิดไม่ได้มึงทุกคนก็อยากได้ของคืนอะไรเงี้ยแต่พอ
เอออยู่อย่างสันติ
อ๋อเปิดคลังใช่ไหม
เปิดคลังเพราะคลังอันนั้นมันคือเหมือนแบบว่า
ทางยุทธ
ของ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 ทุกคนเนี่ยที่เอามาเก็บเอาไว้แบบ
อยู่ในนั้น
อืม
คือเป็นแบบเหมือนเป็นคัมภีร์ลับของของสำนักตัวเองหรือว่าเป็นคัมภีร์ประเทศเทวดาที่อะไรอย่างเงี้ยต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าพอถึงเวลาจะมาเปิดแม่งเสือกเปิดไม่เปิดไม่ยอมเปิดแล้วกูจะเอายังไงกูอยากได้
แต่ละแต่ละเออ เออข้างในมีหรือเปล่าเออ
ของสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเออมึงมึงจุบจิ๊บของกูไปแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
และและแบบและแบบและแบบอีและแบบอีกคนฝากก็คือลีลา
ใช่เหมือนเจ้าหนี้แชร์กำลังจะหนีอะมึงเหมือนเหมือน
มีอะไรอยู่นะ ใช่ใช่
ลีลาคือคืออีเจ้าของธนาคารก็คือลีลาว่า
ลีลา
ใช่
คือแบบว่า
มาก
เหมือนเท้าแชร์ feel เท้าแชร์
มันมันนัดนัดว่าวันนี้มาเบิกได้นะคะแต่บอกว่าเอ้ยขอโทษนะคะติดธุระ
เออไม่ได้ค่ะ
อะไร
เลื่อน
ไม่ได้
เลื่อนแล้วเป็น feel แล้วประมาณห้ารอบแล้วอะ
เลื่อนไปเรื่อย
ห้ารอบ
เออ
ทุกคนแบบคุกรุ่นแล้วไง
แล้ว เขากดแล้วว่าเอ๊ยยังไงอ่ะเงินกูอยู่ไหนยังไง
เออ
สักที
อ่ะทำไมถึงแบบ
แต่งงนะสรุปว่ามันเปิดได้หรือมันเปิดไม่ได้เพราะเขาพูดเหมือนมันเปิดไม่ได้ตอนนี้
เออ เจงคือไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วอะอีพ่ออีพ่ออีน้องอีแต่อีน้องเล่นดีมากแวะไปชื่นชม
เออ ต้องรออะไรก่อน อีน้องเด็กใช่ไหม
อีน้องเลิศนะ
อีน้องเลิศ
ใช่นายน้อยนายน้อยอะไร
ในน้อย
เดี๋ยวมาอีกแน่นอน
นั่น
นายน้อยมากแค่นี้แต่จำได้เลยนี่ฉันจำนายน้อยได้
นายน้อยมาแน่นอน
dialogue ยาวแบบยาวจึ้ง
เธอและนายน้อยอ่ะเหมือนมามามาถึงอ่ะโยนระเบิดใส่ตุ้มแล้วก็กลับไปเลย
จะแยะยิ้มด้วย
กลับเลยจริง
ใช่ จะแยะยิ้มเบาๆ
ถ่ายถ่ายรถกลับเลย
ใส่เสื้อเหล็กไปใส่
จริง
จริง
เสื้อเหล็กไป
แต่ว่าแต่ว่าตอนมา
ไฮดรอลิกหนึ่ง
ไฮดรอลิกแบบว่า
ไฮดรอลิกลงมา
ไฮดรอลิกมาแบตหมดแล้วไง
ใครกลใครกลใครกล
เท่นะ
แบตหมดแบตหมด
โอ้ชอบมากเลยอ่ะ
จริงฉันว่าเขาต้องแบบ มันต้องเขาต้องมาอีกแล้วแล้วแล้วเขาแล้วเขาจะต้องสร้างอะไรที่มัน
เป็นพีคมาอีก
impact ต่อต่อเนื้อเรื่องอีกแน่นอนเลยฉันเดานะทุกคน
จริงยุทธภพนี้สั่นนายน้อยดูมี
ไม่รู้
เพราะว่าเป็นเด็กแต่ว่าทุกคนนับถือ
อะไรบางอย่าง
อืม
จริง
ถ้าไม่มีเขาเปิดไม่ได้เออ
อืม
เออ
ต้องรอดู
ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดยังไงเหมือนกันเพราะว่ากูก็ไม่เคยมีหลุยส์ลิเจีย
เออ
แต่ก็
รอลุ้น
แต่ที่แน่ๆคือหู
แต่คือกูบอกเลยว่าที่แน่ๆคือตอนเนี้ยยังไม่รู้ด้วยว่ามันครบมันครบหรือยังหรือว่ายังไม่ครบเพราะว่าในทุกยุทธภพที่ทุกคนอยู่ด้วยกันตอนเนี้ยคือมันก็เหมือนมันเฉลยแค่มันมีแค่ประมาณสามชิ้นไหม
สามชิ้นอยู่กับพี่เกาไง
สามชิ้นเองเออ
อยู่กับ ท่าทะเลสาบหมดเลยตอนเนี้ย
ใช่อยู่ห้าทะเลสาบทั้งหมดอะไรเงี้ยซึ่งก็ยังไม่รู้อันอื่นอยู่ไหนคือจะไปเปิดหรือยังอะไรยังไงก็ไปรอลุ้นดูว่าอีชุมนุมเนี้ยมันจบไหม
เออ
อี พี หน้า
เออ
จบเถอะ
มึง
คือตอนนี้งานชุมนุมเนี้ยเป็นกูก็คือกูล้มกระดานแล้วนะ
เหมือนมานั่งอะไรรู้ปะ
มึงหยิบเหล้าคนละไหแล้วมึงกลับกลับ
กูกลับบ้านแล้วแม่
กลับบ้านไปได้แล้วมึงเหมือนมานั่งดูสภามึง
ใช่เมืองเหมือนอยู่ในสภา
เหมือนมานั่ง
ละครฉากหนึ่ง
เลย
มานั่งดูสภาอะไรอย่างเงี้ยคือ
จริง อันนี้คือฟังเขาเหมือนโต้วาทีจริงๆอย่างที่เพื่อนพูดก็คือ
จริง อยู่ที่ว่าใครเป็นคนเล่า
ความ ความพ่อความแม่เราก็คืองงแซวไปหมดตอนนี้ก็คือเหมือนจะตีกันอีกแล้วหนึ่งเนาะเพราะยังไม่ทันดีกันเลยก็
จริง
จริง
เออ
แตกหักกันอีกแล้ว
คือกับตอนต้น อี พี อะคือเหมือนจะดีกันนะแต่พอตอนเนี้ยอ้าวเป็นใครเจ้าเป็นใครอะ
จะดีกัน ไปอีกแล้ว เราคงจะต้องแยกทางกันอีกครั้ง
เจ้าเป็นใครอะ
เขาค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรมีจุดยืนที่ต่างกันมาตั้งแต่ต้นด้วยแหละหมาย
ไปละ อืมอืม
ใช
ถึงแบบ
อื่ ม
ด้วยความที่มันยังไม่ได้เฉลยว่าปมของแต่ละคนลึกๆมันเออแบบมันเลย
เป็นเป็นยังไง
แล้วทุกคนก็อยากได้ของของคนอื่นด้วยนะเอาจริงแล้วอะ
เหมือนแบบ ใช่ feel แบบแล้วคือพ่อกูสั่นมากๆกับเรื่องหมอเทวดากูก็เลยกาดอกจันไว้แล้วว่าพ่อต้องเกี่ยวข้อง
เออ มันมีอะไร
อืม
อะไรแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วคัมภีร์หมอเทวดาคือ
มันต้องเกี่ยวกับแบบ
ดูโกรธ
คือโอ้โหทุก
อดีต
แค้น
คนอยู่อยากได้
ของเขา
อยู่
ปะ
ใช่แล้วแถม
ดูโกรธแค้น
เออ
แถมแบบพ่อตกลงเป็นลูกของคนนั้นจริงหรือเปล่าหลงเซีย
อยู่
เออ
คืองงไปหมดตอนเนี้ย
และและการและการลักพาตัวไปก็คือแบบ
คือประเด็นประดังมาก อืมเอาไป
ไปแล้ว
ยังเอา
แล้วอะ
อ่ะ
ไปแล้วอ่ะเอาไปไปไปอยู่ไหนแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เอาไปแล้วอะ
แล้วน้องนี่จะรอดไหมเนาะ
ต้องชาวเว่ยหนิงจะเป็นยังไง
ใช่
เออน้องหนิงของกูจะรอดไหมอ่ะโดน
แล้วคือ ภูเขาผีต้องโดนทำลายหรือเปล่าแบบโดนจู่โจมหรือเปล่าดู
อื ม
อืม
แบบใส่ร้ายเหมือนกันนะ
แต่ภูเขาผีก็มาจุบไปได้แหละได้
จริง
อืม
ช่วยพศกลับไป
อืมได้ ได้ช่วยพศคุณผีใน
จริง
ไปไปดูอี
การจบ
พี อี พี หน้าวีคหน้ากันเนาะว่าชีวิตเราจะอยู่กับสภานี้อีกนานแค่
เป็นยังไงนะ
เออ
ไหนจะหมดแล้วหรือยัง
จริงทุกคน
สภานี้จะโดนเคาะแล้วหรือยัง
บอกน้องๆไว้ก่อนเลยว่าถ้าถ้าทุกคนคิดว่าเราจะแบบเข้าใจมันในตอนนี้ก็คือขอโทษไปล่วงหน้า
มึงเอาจริงตอนกูไม่เอ็กซ์เพกนะเพราะว่าตอนกูดูอ่ะอันเนี้ยกูงงสุด
งงจริง
เพราะว่าอันเนี้ยมันมันเนื้อหามันเยอะเว้ยตอนกูดู
เนื้อหามันเยอะมาก
ไม่
คือกูแบบฮะ
ใช่คือมันเหมือนเป็น feel ประมาณว่าเราฟังคนนี้เล่าเราก็คอยตามว่าเอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่าพอเปลี่ยนมาไม่ถึงสองวิคนเล่าใหม่
เออ ก็ว่าเป็น
เออ
ก็กลายเป็นเขา
เราก็ไม่ get
ไม่เก็ตอีก
เห็นใจอีเกาอีกแล้วเห็นใจพี่เกาอีกแล้ว
ใช่เพราะว่าเราบอกไปว่าตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วว่าเรายังไม่สามารถปักธงได้จริงๆนะว่า
อืม
คนนี้มันจะดีจะเลวจะจะยัง่ไงและคือเราฟังเขาเราต้องเข้าใจยังไง
ใช
อืม
คือทุกครั้งเลยสมมติว่าเราฟังแล้วเราคอยตามมาว่าอุ้ยนี่มันเป็นละครฉากใหญ่เอออะไรอย่างนี้พอไปฟังมาพอเจ้าน้อง
อื ม อ้าว
คานมามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้อากูเริ่มแล้ว
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
คือคิดออกปะแค่พระนายแพะนายเขายังไม่เข้าใจกันเลย
ย้อนแย้งในตัว เออ
ข้อมูลมันเยอะมากข้อมูลมันเยอะมาก
แล้วกูต้องเข้าใจอะไร อืมจริง
จริงข้อมูลมันเยอะมาก
เอออยู่ๆเขาก็เขาเริ่มแบบเป็นคนละทาง
ก็หวังว่าทุกคนจะ get เราตรงนี้
เออ
กันแล้วอยู่ๆก็แบบเออเราคงจะแบบต้อง
ใช่ใช่ใช่
สมองประมวลผล
อยู่คนละทางกันแล้ว
เนาะ
ไม่ทัน
เพราะ
รอดูอ่ะ
มันก็คือแบบว่าหนังทำงานนะซีรีส์ทำงานอยู่เพราะว่าซีรีส์บอกว่าแบบอยากให้เราสับสนมึนงง
จริง คงปูมาให้
ใช่
แล้วก็
เราสับสน
confuse
มึนงงจริงเพราะว่า
จริงๆเนาะ
หนึ่ง
ทั้งหมดสี่สิบนาทีนี้ก็คือมึนงงไม่ไหว
โห
มึนงงไม่
จริง
บท
ไหว
มีฉากเดียวซีนเดียวเท่านั้น
มึงมันบทสนทนาแบบยาวไม่หยุดเลยอ่ะ
ใช่
จริงแต่เราชอบนะที่สุดท้ายมันแบบมัน
จริงซีนเดียวเท่านั้น
feel ประมาณว่าผีแห่งความไม่เที่ยงอ่ะเป็นคนคุมอันนี้แต่
อืม
อืม
พ่อก็เหมือนดูจะแบบอ๋อนี่คือไพ่ไม้ตายคือตอนแรกกูนั่งดูไปแล้วกูคิดว่าต้องพ่อแน่ๆเลยที่แบบอยู่เบื้องหลัง
อืม วางแผนอะไรอย่างงี้
ไม่
แบบเออวางแผนแบบ
ใช่ไหม
ป่าพ่อเราดูเฉย
จัดหนึ่งซีนเออพ่อรอดูเฉย
อืม
ๆเราดูละครฉากหนึ่ง
ๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วอะแต่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าผีแห่งความไม่เที่ยงก็อยู่ under พ่ออยู่ดีอะ
ใช
อืมเขาก็
มั
่
เป็นลูกน้องอยู่ดีอ่ะ
นเออมันก็ต้องมาดูกันนะว่า
ท้ายที่สุดเราจะเป็นยังไง
ยังไงซีเออ
และการปลอมตัวของพี่แมงป่องก็คือเนียนกริป
เออเจ้าหาหนึ่งแต่
เจ้าหาหนึ่ง
ติดแค่ติดหนวด
เจ้าหา
แต่พี่สวย
เท่านั้น
มึงแล้ว
สวยมาก
แล้วสวยสะพรั่งมากติดหนวดเจ้าหาถ้าดาวสู้ไม่ได้เลยนะ
น้องสวยสะพรั่งเลยอะ ใช่สู้ไม่ได้เลยชีไม่ติด
ไม่ติดเลยนะเพราะว่าเจ้าหาคือแบบ
อ๋อบอกอุ้ยใครสวยจังเลย
เออ
สวยจริงคือตอนที่ทักว่าสวยเห็นแค่ข้างหลังแบบ
อะ เนาะ
เออยังไม่ได้เห็นหน้าเลยนะแต่รู้เลยว่าสวยมากคนนี้
เจ้าหา
อืม
เนาะไปรอดูกันดีกว่าไปเนาะ
เออ
ใช่ครับผมว่า
น่าตื่นเต้นนะคะทุกคน
ใน อี พี หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
อย่างไรนะครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย